ต่อหนุ่มออฟฟิศที่เบื่อหัวหน้าจนอยากลาออกทุกวัน วันหนึ่งเขาเลื่อนฟีดเจอโฆษณาแฟรนไชส์กาแฟสุดหรู พร้อมคำโปรย ลงทุนแค่หลักแสนกำไรหลักล้าน เท่านั้นแหละ ตาลุกเป็นไฟ ต่อไปกู้เงินทันที ซื้อเครื่องชงกาแฟราคาเท่ามอเตอร์ไซค์ตกแต่งร้านอย่างหรู มีไฟนีออนเขียนว่า Toast Coffee แก้วแรกของความฝัน เปิดร้านวันแรก เขาชงกาแฟด้วยความภูมิใจ แต่หลังจากนั้นทุกวันความฝันค่อยๆ หายไปพร้อมกับลูกค้า วันหนึ่งมีคนเข้าร้านแค่สองคน หนึ่งในนั้นคือแม่มาให้กำลังใจ ต่อพยายามอยู่ 6 เดือน จากที่เคยดื่มกาแฟเพราะรัก ตอนนี้เขาดื่มเพื่อปลุกตัวเองให้มีแรงสู้หนี้ จนวันหนึ่งเขาเจอเพื่อนเก่าชื่อบอล เพื่อนที่ชอบคิดต่างเสมอ บอลลงทุนซื้อเครื่องขายกาแฟอัตโนมัติตู้เดียว แต่ทำเงินทุกวัน ตอนต่อถามว่า นายไม่อยากมีร้านหรูๆเหรอ บอลตอบยิ้มๆว่า ร้านสวยมันดูรวย แต่ถ้ามันไม่ทำเงิน มันก็แค่หนี้สินในรูปของคาเฟ่สวยๆ คำพูดนั้นเหมือนตบเบาๆที่หน้า ต่อกลับมาคิดแล้วหัวเราะทั้งน้ำตา กาแฟแก้วละล้านของฉัน นี่มันหนี้สินชัดๆ เขาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด แทนที่จะไล่ตามสิ่งที่ดูดี เขาเริ่มตามหาสิ่งที่สร้างรายได้ ไม่นานต่อเริ่มลงทุนในตู้น้ำ ตู้ขนม และปล่อยเช่าร้านเล็กๆ เงินเริ่มไหลกลับมาแบบไม่ต้องยืนหน้าร้านอีกต่อไป ข้อคิดจากโรเบิร์ต เคียวซากิ ทรัพย์สินทำให้คุณรวย หนี้สินทำให้คุณจน Assets make you rich, liabilities make you poor.